สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับต้นคนอีสานนะครับเนาะต้นคนอีสานที่พาพี่น้องมารีวิวครับธนูใบพลาสติกหัวหวายครับผม ตัวนี้จะเป็นคัน150 เซนติเมตรครับผม เดี๋ยวมาถามฟังเสียงกันเลยครับผมพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นงานตามสั่งครับ ใบพลาสติกชนิดบางครับผมคัน150 เซนติเมตรใบ 12 มิลครับ ฟังเสียงดูครับ กับประมาณนี้ครับพี่น้องคัน150 เซนติเมตรครับผมนี่ครับ คัน150 เซนติเมตรให้จัดส่งให้ ลูกค้าครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ